มีแต่สั่งบ่
กินไก่ทอดบ่ลุงแปะ
ถ้าบอกบน
โอ้
เขากินง่ายๆนะ กินเฮโลคนนะ
เออ
อิ่ม เนี่ยเขาบวนสองอันเลย
อิ่มบ่สองอัน
อิ่ม
วันนี้มีผักด่างขมเด้อพยาเก่งผักด่างขม
ไหนแปะ
นะ นี่
โอ้ยปลาทูนิ่มๆ
ที่กัน
สมผักเซนก็มี
มีสิทธิ์เลือกซื้อก่อนจ้ะนะ
ผักด่างขม ไปอ้อมใส่ แกงใส่ปลาขอ อ้าวผักสลัดคือคักแท้
คืออย่างนี้นะ
มะโขงามโอ้มีผักคะน้าด้วย ผักคะน้าก็มี ต้นขนม
ไข่ด้วยกบด้วย
โอ้ยแตงไทยก็มีซุปบนนี้แตงไทยนี่ ซื้อขนม ซื้อขนมให้คุณพ่อมันใส่บาตรก่อน ยายแต๋วกินอะไรคะ
นี่แม่บีทำอะไรกิน
แม่บีจะไปแกงปลา
มีผักขมด้วย
จะไปแกงปลาช่อนใส่ผักขมอร่อยอร่อย มีแกงเนื้ออ่อมเนื้อด้วย วันนี้มีของบ้านๆอาหารพื้นบ้านพื้นเมือง คือ อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อแซ่บๆ น่าจะแกงกัน ผักหวานใส่เห็ดนะคะคักพี่น้อง แซ่บแซ่บบ่ต้องใส่ป่า เฮ้ยวันนี้ก็มีปลาดุก รับทรัพย์เต็มๆเลยนะคะ
จะให้ดำเนี่ย
แปะ ป้าบีอาจจะเอาลงโทรศัพท์เลยนะหาผู้กะ
ใช่ อืม
ไม่ได้ดำเลยเว้ย
มันก็เดินมาเข้าแล้วกัน
ลุงแป้เงินตึมเด้อนานี่นะตึมเด้อลุงแป้นะ
มันงานเข้าอยู่ไปแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้ก็เงี้ยวเลยเจอกัน เป็นดาวเมื่อกี้ก็อยู่
เฮ้ยห้ามเลยยังเจ้าท่านบอกอะไรนี่นะแม่ ใส่ดีไม่ซื้อตัวนี้คาดไปใส่กับผู้ มากไปได้เนาะเธอนี่ไม่ได้พูดข้างได้ทางหลังเนี่ยดูคิดถึง
อ่อมเนื้อ
ทั้งผู้ด้วยไปบ้านบอก
ไปด้วยแล้วไป
เมื่อไร
ทำงานแล้วทำเลย ไปทำงานแล้ว เราคน
เนาะ เจ้าเห็นจะบ่เนื้อแห้งก็เอามานะ
โอ้ยกับปีนแล้วบอกเขาบอกไม่ตาป้างกว่านั้น
หาตาผาง
ทำคอยได้เดี๋ยวนี้
หาตาผางอะไร
เนี่ยเอ้ยเขามันบอกคือ
อยู่ที่นอนพอลงลงลืมลืมบ่
เจ้าดอก เจ้ากับบอกคือคอย
อ่อมเนื้อแซ่บๆเด้อใส่ผักอีเลิศนำ แต่ผักอีเลิศผัก อันนั้นแซ่บหอม
เกี่ยวอะไรแล้วเกี่ยว
บรรยากาศคักๆบ้านอันร้านค้าคุณประมวลนะมีเสียงเพลงให้ฟังพร้อม
เสียงเพลงลุงแปะ
ลุงแป้มาก้อมเพลงแต่เช้าขนาดเลย